การพูดด้วยทัศนคติเชิงบวก สวัสดีค่ะ แม่นายเจี๊ยบเสาวนีนะคะ ก็วันนี้ก็รู้สึกได้ว่า เออ ใช่ เราต้องพูดเรื่องนี้แหละ ก็คือการพูดด้วยทัศนคติเชิงบวก การพูดด้วยทัศนคติเชิงบวกนั้น มันต้องเริ่มต้นมาจากการคิดบวกในเชิงบวกและสร้างสรรค์ ในการคิดบวกและสร้างสรรค์มัน มันไม่ได้ บางคนอาจจะมีมาแล้ว แต่ว่าสำหรับตัวแม่นายเจี๊ยบเองอะ มันเริ่มมาจากการฝึกนะคะ ฝึกให้ตัวเองคิดบวก ใช้ทัศนคติที่มันบวก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ เราตีบวกให้ได้ ตีบวกเราชีวิตเราถ้าเกิดเราตีบวกได้ เราจะไม่ขาดทุนค่ะ ชีวิตเราจะไม่ขาดทุน เพราะว่าทุกเหตุการณ์น่ะ ที่มันเกิดขึ้น มันสร้างผลดีให้เราเสมอ และสิ่งที่เราพูดด้วยทัศนคติเชิงบวก ถ้าเราพูดด้วยทัศนคติเชิงบวก มันจะไม่มีพลังงานลบที่เข้ามากระทบเราได้เลย หรือแม้แต่ที่เราพูดออกไป คนที่ได้รับฟังอะค่ะ เขาก็จะรับรู้ได้ว่าเราพูดด้วยความเมตตา พูดด้วยสิ่งที่มันประเทืองปัญญาและประเทืองหัวใจของเขาอะ เออ มันก็จะมีวลีหนึ่งเนาะ คือคำพูดที่ดีอะ มันเหมือนหยาดฝนน่ะค่ะ หนึ่งหยดหรือหลายๆหยดนะ ชโลมจิตใจให้มันชุ่มชื้น เพราะฉะนั้นทัศนคติเชิงบวกที่ดี คำพูดที่ดีที่มันออกจากเราไปอะ มันคือการส่ง ส่งออกไป และมันก็สะท้อนกลับมาหาเราอย่างแน่นอน Action เท่ากับ Reaction การส่งออกไปมันก็กลับมาหาเรา หรือว่าสิ่งที่เราจะพูดออกไปหรือ หรือส่งออกไปให้คนอื่นนั้นน่ะ มันก็คือแหล่งที่มาของการรับเข้ามา แล้วก็มากรอง กรองเอาสิ่งที่ดีแล้วส่งออกไป อ่า อันนี้ อันนี้คือถ้าเกิดเรารับข่าวสารที่มันลบ หรือรับพลังงานลบๆเข้ามา มันไม่มีทางได้เลยที่เราอะจะส่งพลังงานหรือส่งข้อมูลดีๆ ข้อมูลเชิงลบ เชิง เชิงบวกให้กับคนอื่น มัน มันยากนะ ถ้าเกิดเราไปเอาข้อมูลที่แบบว่าลบๆเข้ามา แล้วเราสามารถส่งออกเป็นพลังงานบวกได้เนี่ย คือเจ๋งสุดแล้ว แต่ว่าสำหรับตัวของแม่นายเจี๊ยบเองเนี่ย เลือกที่จะรับพลังงานที่ดี เป็นพลังงานเชิงบวก ในเชิง เวลาไม่ว่าเราจะพูดคิดหรือคอมเมนต์โลกโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แม่นายเจี๊ยบก็จะพยายามใช้คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์และไปในเชิงที่มันแบบว่ามันเป็นคำพูดที่มันบวกและพลังงานที่ดี เพราะเราส่งก็เท่ากับได้เราได้รับ หรืออะไรที่มันลบๆก็ปัดทิ้ง ปัดทิ้งเลยค่ะ อันนี้เป็นการเริ่ม เริ่มต้นเนาะ แล้วก็ฝากไว้ว่าใช่ ถ้าเกิดเราอยากจะมีทัศนคติที่ดี ทัศนคติในการพูด หรือการสื่อสารที่ดีอะ เราต้องมาจากการคิดที่ดี คือทัศนคติเชิงบวกที่ดี แม่นายเจี๊ยบสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ